เอาล่ะสำหรับหัวข้อที่เราจะประชุมกันในวันนี้ คือเรื่องเกี่ยวกับนักเรียนที่สูญหายพร้อมกับแจ้งอีกหนึ่งเรื่อง คือมีของบางอย่างนั้นถูกส่งมาจากทางกระทรวง โดยอย่างที่สองเนี่ยดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วล่ะ ถูกส่งมาเรียบร้อยแล้ว แต่เรื่องนักเรียนหายเนี่ย ฉันถามจริงๆพวกเธอ ทุกๆครั้งทุกๆปีเลย เห็นไหมว่ามันจะชอบมีคนหาย ฉันคิดว่าเราอาจจะต้องรวบรวมข้อมูลนะ ถึงอาจจะดำเนินการไม่ได้เยอะก็เหอะ
ก็อย่างที่มาร์ติน่าพูด เราควรหาข้อมูลให้มากกว่านี้
ฉันเองก็พอมีข้อมูลสำหรับคนที่หายไปบ้างนะ
จากเอกสารพวกนี้มันก็แปลกจริงๆนั่นแหละ เหมือนทางโรงเรียนกำลังปกปิดอะไรไว้อยู่เลย
สวัสดีเหล่าสภานักเรียนทั้งหลาย
วิโอล่า นี่เธอ
วิโอล่า เธอมาที่นี่ได้ยังไง
โอ้ ตกใจอะไรกัน นี่ฉันไง วิโอล่า
เซอร์ไพรส์สวัสดีเหล่าสปาทุกท่าน
ดีแลนนี่นายคิดจะทำอะไรอะ
วิโอลา ดีแลน พวกนายสองคน จะทำอะไรน่ะ จะบุกมาที่นี่ทำไม
เงียบปากไปเลยนะ พวกมดปลวกควรอยู่เงียบๆจะดีกว่านะ เริ่มแผนเลยไหมไลน์เราจะได้ไม่เสียเวลานะ
อืม นั่นสินะ ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มแผนเลยแล้วกัน
<laughs>
<coughs> นี่นายต้องการอะไรกันแน่
แหม แหม เจี๊ยวจ๊าวจังเลยนะ พวกแกหุบปากแล้วตายไปซะ เฮ้อ น่าเบื่อชะมัด เป็นถึงสภาแต่กลับอ่อนแอจังเลยนะ
ต้องการอะไรจากสภา ต้องการอะไรจากพวกเรา มิคาเอล วิโอลา พวกเธอกำลังวางแผนจะทำอะไรกัน
เอาล่ะ ไหนดูซิ พร้อมกันหรือยัง ที่จะตายน่ะ
พวกแกไม่เห็นหรือไงว่าวีโอราพูดอยู่นะ ช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหม
พวกนายนี่มันอ่อนแอจริงๆเลยนะ
<coughs> น้อยแน่ครั้งหน้า ฉันจะไม่แพ้แน่นอน
เรารีบกลับกันเถอะมิคาเอล
ฉันทำดีแล้วใช่ไหมวีโอรา
อืม นายทำดีแล้ว เก่งมากเลยล่ะ
อ่า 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 โอ้ยอ่า โอ้ยเจ็บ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  ฮะ ฮะ นี่แกโซเดียก จะทำอะไรกับลัดเก้าน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย เจ้าลายใช้เวทผิดพลาดหรือไงกัน ทำไมถึงส่งเจ้าหนูนี่มาที่นี่ล่ะเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ นายน่าจะโชคร้ายแล้วนะเจ้าหนูเทเวอร์ งั้นฉันจะใจดีหน่อยละกันนะ ฉันจะช่วยให้นายไม่ตายอย่างทรมานเองนะ อ้าวอ้าวมองไปทางไหนละนั่น ฉันอยู่นี่ต่างหากล่ะอยู่ตรงนี้
ฮะ
ข้างหลังแกไง
ว่ายังอ่ะ
รีบเก็บกวาดแล้วก็กลับกันเถอะ
นั่นสินะ ฉันอยู่นี่นานก็เมื่อยแล้วด้วย เร็วๆนะลอเลียส เราจะได้รีบกลับไปงานซาเดว่ากัน เดี๋ยวจะไม่ทันการเอา
งั้นฉันขอปิดฉากเลยแล้วกันนะ